สวัสดีปีใหม่ไทยๆนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ วันนี้อูน่าอยากจะพาทุกคนไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อูน่าชอบมากที่สุด วันนี้จะไปลอยกระทงนะคะ วันนี้อูน่าจะใส่ชุดไทย แล้วก็จะไปนั่งเรือเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้ลงเรือ ก็จะใส่ชุดไทย ตื่นเต้นมากค่ะอูน่ามาที่สนามบินดอนเมืองวันนี้อูน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้อูน่าจะได้เจอ โรนัลดินโญ่ สวัสดีค่ะ ชื่อบรูน่าซิลวาค่ะ เป็นคนบราซิล แล้วตอนนี้มาอยู่เมืองไทยมา หก ปีแล้วอะค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดบริษัทของตัวเองเป็นรับทำโซเชียลมีเดีย แล้วก็มีช่องใน YouTube ชื่อสาวบราซิลรักไทยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์บราซิล
บราซิลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เป็นคนบราซิลร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า อูน่าไปอยู่ที่ไต้หวัน
อืม
เรารู้สึกแบบคิดถึงเมืองไทย <laughs> ต่อให้แบบ
เหมือนบ้านเราเลย
<laughs> ใช่มันเหมือนรู้สึกเป็นบ้านของตัวเองจริงๆ
อืม
ทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะแสดงความ อ่า appreciate แบบขอบคุณประเทศไทย เรื่องธรรมะที่ทำให้
ค่ะธรรมะอืม
แนวคิดเปลี่ยน
อืม
แล้วก็มีเรื่องของคนที่นี่แบบ ใจดีแบบไม่รู้สึกว่าแบบ ปลอดภัยด้วยแบบรู้สึกในระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่แบบทุกที่ที่ปลอดภัย
ค่ะอืม <laughs> ใช่
แต่ว่ารู้สึกแบบเอ่อ อยู่ที่นี่แล้ว คนก็คุยง่ายแล้วได้มีโอกาสในการทำงานเยอะมาก
อืม
อ่าอย่างเช่นตอนหกปีที่แล้วอะค่ะเราเริ่มทำ YouTube เหมือนกันแต่เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
อ่าเราเริ่มทำแบบ production ด้วยตัวเองอะค่ะแล้วถ้าจริงๆแล้วคิดว่าถ้าตอนนั้นอยู่บราซิลคงไม่ได้มีโอกาสเท่ากับตอนที่อยู่เมืองไทยอะค่ะ
อืม ก็
มีโฆษณาค่ะเยอะมาก
มีโฆษณา
<laughs> เน้นเล่นโฆษณา
ประมาณกี่ตัวคะคุณน่า เยอะมากเลยแบบ
มากกว่าคิดว่าห้ามากกว่าห้าสิบได้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ สาวบราซิลนะคะ วันนี้วุ้นามาถ่ายงานให้ จี เอ็ม Magazine นะคะ ชาวบราซิลจะชอบพูดคิดอะไรก็พูดเลย
อ๋อ
คนไทยก็จะคิดก่อน
ก่อน
<laughs> คิดก่อนพูดคิดว่าส่วนมากนะคะที่ที่เห็นก็สาวบราซิลก็แบบแข็งแรงมาก
อ่า ค่ะ
<laughs> ต้องต้องสู้ทุกวันนะคะไทยแข็งแรงเหมือนกัน
อืม
แต่เขาวางตัวเป็น
อ๋อ
<laughs> ชาวบราซิลบางทีแบบ <laughs> แบบใจร้อนนะคะ
อ๋อดูแบบห้าวๆหน่อยอืม
ใช่ใช่ มัน ทางสองอย่างไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่า
ค่ะอืม
ความต่างก็อยู่ประมาณนี้ค่ะที่ที่เห็น
อืม
เพื่อนเคยบอกว่าบรูน่าเป็นผู้ฟังที่ดี อันนี้เป็นสิ่งที่จริงๆบรูน่าอยากเป็นผู้ฟังที่ดี
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นที่ที่ได้ยินนะคะที่แบบเพื่อนแล้วเพื่อน
แล้ว อืมแล้วเพื่อนก็บอกด้วยคือเราก็อยากเป็นอย่างนี้ด้วยอืมแล้วเพื่อนก็บอก
ใช่ใช่แล้วบรูน่าแบบดีใจมากว่าบรูน่าเป็นผู้ผู้ฟังที่ดีเหรอแบบ
อืม อืม
เพราะบรูน่าอยากจะเป็นผู้ฟังที่ดีจริงๆ